ขอโทษค่ะเมื่อกี้ยุ่งนิดนึงค่ะ
เออไบโพล่าแบบนี้ ไอ้มุกไบโพล่าแบบนี้ เปลี่ยนอารมณ์เร็วนั้น
คือแบบเมื่อกี้เล่นมุกไงก็ต้องขำนิดนึง
อ๋อ โอเค
ถ้าเกิดเราขำทุกคนก็ต้องขำตามได้ไหมขนาดตอนนั้นน่ะดูแบบ นั่งจ้องเขาร้องไห้เกือบจะร้องไห้ตามแล้วนะ
นี่เรามาคบกันในความสัมพันธ์
ตาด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 าตาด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 า วันนี้นะคะไปเชียงรายใหม่ๆเพิ่งเคยไปนะก็เลยแบบ ตื่นเต้นกระโดดโลดเต้นนิดนึงโอ้โห บางครั้งก็จะเงียบก็เพราะว่าลืมว่าถ่ายคลิปอยู่นะคะ รออยู่ที่ระเบียงลาอยู่นานแล้วเมื่อไหร่ จะไปถึงตื่นเต้นโคตรเลยนะทุกคน ดูสิคะทุกคนตอนนี้ฝน เริ่มเทลงมาอีกครั้งแล้ว ดูสิฝนตกเม็ดมากเลย ปึ๊บ เฮ้ย ทุกคนอาจจะยังไม่เห็น ดู ฝนตก อีกแล้วดู โห โอ้โหซูมไปหาพ่อดิ ซูมไปหาพ่อเธอเลย ฉันว่า มันน่าจะใกล้ถึงตัวเมืองใหญ่แล้วก็เพราะว่าเห็นพวกตึกใบหยกอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะทุกคน อยู่ไหนอะ อ๋ออยู่ทางนั้น ปึ๊บเฮ้ยเจอตึกตึกตึก มันอยู่แถวๆตรงนั้นนะคะคือแบบ ปึ๊บมี โอเคมันใกล้จะมาถึงตัวเมืองแล้วนะคะตอนนี้โหจะซูมไปหาพ่อเธอละ ออกไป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 จากชีวิตฉันเลย ความสูญพิฆาตอสูร สูงมากคนดู เฮ้ยสวย ดูวิวข้างหลังนี้สวยมากเลยนะคะ คือ แบบ พวกที่มาต่อกันน่ะมัน สวยมาก ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้ปีป๊อปป๊อปปี้ป๊อปโบ ปอมปอมปอปีปอโปปีปอปอปีปอโป
ไอ้มุกเปิดเสียงเร็ว เอาไปเร็ว
อ้ายเดี๋ยวก่อน พี่ช่วยถ่ายให้หน่อยแป๊บนึง
โอเค นี่นะคะหญิงมุกนะคะ
บอกพ่อจ๋าทำบอกพ่อจ๋าทำ
ได้พอพอ
วันนี้นะคะแต่งตัวธีมยูนิคอร์น อ้าว พี่แล้วผมปลอมหนูหายไปไหนอะ
อยู่นี่
นี่นะคะมีไฮไลท์ด้วยปึ๊บ ไฮไลท์ยูนิคอร์นตอนนี้เราเป็นคอสเพย์เป็นยูนิคอร์นเจ้าหญิงนะคะ ดูทรงผมสวยไหม สีผมสวยๆเลย บ๊ายบายสีผมสวยมาก วันนี้นะคะออกแนวยูนิคอร์นอันนี้ก็กางเกงสายรุ้งนะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อยูนิคอร์น สวยไหม มันก็ไม่คู่กันหรอกค่ะทุกคนแต่เพียงจะคอสเพลย์เป็นยูนิคอร์นทั้งทีก็ต้องใส่เป็นยูนิคอร์นทั้งหมดเลยนะคะ นี่สนุก เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง นี่นะคะพี่ตัวอ้วนที่สุดในช่องเราค่ะพี่เวนค่ะ พุงเยอะที่สุดในบ้านเราแล้วค่ะไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีค่ะเลือกคนนี้ละกัน
มันเหงานี่มุก
มันเล่นกับคนรุ่นเดียวกันไม่ได้
ใช่
ตอนนี้หนูมีเป็นแก๊งแล้วนะอย่ามาบอกว่าหนูไม่มีเพื่อนอย่ามาบอกว่าพี่ไม่มีเพื่อนพอไปโรงเรียนปุ๊บเจอแก๊งเลยค่ะเป็นมีคนสวยที่สุดในแก๊งนะคะเบลล่าค่ะ แล้วก็คนที่ตัวเตี้ยที่สุดในห้องแต่ว่า บอกเลยโหดใจเกเรใจเกเรมากเลยค่ะ เขาชื่อว่าวันวันนะคะเป็นใจเกเรมาก แล้วคนที่ฉลาดที่สุดในห้องนะคะน้องพอใจ แล้วก็มี นางชื่อว่าอะไรนะ อ๋อคน
มันพูดอยู่นานจังแล้ว พูดคนเดียวกันเหรอ
ที่ชื่อโบราณที่สุดในห้องก็คือ
โอเคโบราณ
ฝ้ายค่ะก็เพราะว่าฝ้ายอ่ะมันจะเป็น เขาอ่ะจะเอามาถักเป็นผ้าผืนใช่ไหมคะอ๋อ เป็นผ้าครามนะคะ
แค่เธอเดินต่อ ต้องไป ถึง
ก็น่าจะมีแค่นี้นะคะ แต่ว่าเราลืมทุกคนไปแล้วนะคะ ไม่ได้ไปโรงเรียนนานเลย ตอนนี้ไม่ใช่ช่วงปิดเทอมนะคะ คือว่า โควิดไงโรงเรียนก็เลย สั่งหยุดไปเลย
นี่ขอนแก่นวะใช่ไหม ใช่ไหมขอนแก่นไหม
ยัง
อยู่กาฬสินธุ์
แง่แง่แง่อยากเจอเพื่อนๆแล้ว หวังว่าโรงเรียนจะปิดไปถึงตอนที่ฉันป.3
ที่ไหนแต่ว่า มาไอ้มันติดกาฬสินธุ์
ใจดีใจร้ายใจดีใจร้ายมาก
ขอนแก่นไหมหรอ
ยัง70 กว่าโลนะขอนแก่น
อืม